แล้วหน้าตามันก็เหมือนคนติดยาตลอดเวลา
มึงไม่ต้องมาขู่กูหรอก เพราะกูสวยขนาดเนี้ย มันทำกูไม่ลงเด็ดขาด
เพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยสนใจทำงานกับข้าไหมวะ
มึงนี่เองไอ้พัด
ตั้งแต่ลืมตามองโลกมาเห็นหน้าพ่อแม่ เป็นชาวนาแท้นมแม่เลี้ยงเราเติบใหญ่ พ่อเป็นผู้นำตรากตรำแดดฝนเหงื่อใคร ถึงเป็นบ้านนาป่าไพร สุขใจสุขใจในป่าน ทองทุ่งบ้านนา มองสุดตาโสภาผุดพอง มีนาบึงนองนกร้องเสียงก้องกังวาน ช่อทิพรวงทองเรืองรองเลือเหลือง ตระการโทรศัพท์ถนน ทุกย่านประปาไฟฟ้า อนามัยมีวัดมีโบสถ์ใครมีลูกชายก็บวช มีความ
อีดอ
ดีอวดเพื่ออารีเรามีน้
ก
ชบา วันนี้ไม่ไปไหนเหรอจ๊ะ เห็นวันๆเนี่ยไม่อยู่บ้าน ดีแต่ออกไป
<laughs> มันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแก แล้วแกน่ะ ไม่น่าเอาไฝออกหรอกนะ น่าจะไปผ่าหมาออกจากปากมากกว่า
อีนี่แรงจังเลย โอ๊ยก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะบอกว่าไปไหนก็ระวังตัวหน่อยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ต้นน่ะมันออกจากคุกมาแล้ว
ออกจากคุก
ระวังมันจะโดนฆ่าหมกป่าเหอะ
มึงไม่ต้องมาขู่กูหรอก เพราะกูสวยขนาดเนี้ย มันทำกูไม่ลงเด็ดขาด
ชบา มึงดูปากกู กูไม่ได้ขู่ นายพี่ต้นนะ หนวดเขามันขึ้นเฟิ้มเลยนะ แล้วหน้าตามันก็เหมือนคนติดยาตลอดเวลา ระวังนะอุ้ยถ้าเกิดว่าโดนข่มขืนฆ่าหมกป่านะมึง สยองมากเลยกูจะบอกให้
ตายแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะ
ก็หวังดีไงก็บอกไว้ก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันออกมาจากคุกแล้วแล้วมันก็มาอยู่ในหมู่บ้านเรา มันก็ระวังตัวให้ดีละกันเพราะว่าไม่งั้นระวังจะโดนฆ่าข่มขืนหมกป่านะอีชบา
โอ้โอ้ โอ้ งานนี้ละมึง เปิดซิงแน่ลูก ฆ่าข่มขืน หมกป่า
สวัสดีจ้ะเปรี้ยวเอาแล้วเจ๊ไม่อยู่เหรอ
สวัสดีจ้ะเจ
สวัสดีจ้า อยู่คนเดียว
เจไม่อยู่ไปธุระ
อ๋อ ถ้างั้นเอางี้นะ ในเมื่อในเมื่อเปรี้ยวก็อยู่คนเดียว
ค่ะ
ช่วยบำรุงหนังศีรษะบำรุงเส้นผมให้พี่ด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมช่วงนี้นะเส้นผมพี่นะมันแห้งแห้งขาดการมีชีวิตชีวามากเลยอ่ะ
ได้จ้ะจัดไปโอ้มันแห้งจริงเนาะโอ้ใช่
โอ้ ดูสิแห้งจริงๆนะโอ้เนี่ย
อะไรอะไรเจ๊เจ๊เจ๊อะไร
เดี๋ยว แกได้ข่าวไอ้ต้นบ้างหรือเปล่า
ไอ้ต้นเหรอ
อืม
ไอ้ไอ้ต้นที่ติดคุกเหรอ
เออ
ทำไมอะ
แกรู้หรือเปล่าคนในหมู่บ้านน่ะเขาลือกันนะว่าตอนเนี้ยไอ้ต้นเนี่ยมันย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเราแล้วแกไอ้ต้นเนี่ยนะมันเป็นคนที่หน้าตาน่ากลัวมากๆแล้วตัวของมันนะก็ใหญ่มากๆด้วย
โอ้ ใช่ เออ
เวลาที่มันโมโหอะไรมันก็ชอบเฟี้ยงทำลายข้าวของข้าวของข้าวของแบบนี้ และที่สำคัญแก
เออ
มันเป็นเด็กแว้นด้วยนะ
โอ้ย
อืม
มันต้องติดยาแน่ๆเลยถูกไหมฉันว่าติดยาแน่ๆ
โอ้
โอ้ยน่ากลัวแล้วฉันจะโดนฆ่าไหมเนี่ย
เออ เปรี้ยวแกก็ระวังตัวก็แล้วกันนะเออเพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากคุกด้วย เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะกลับมาทำลายชาวบ้านอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
โอ้
แล้วฉันจะบอกแกให้เอาบุญนะนางเปรี้ยว เวลาที่ลูกค้าหมดไม่มีลูกค้าแล้วเนี่ยแกก็รีบปิดประตูร้าน
เออ
เสร็จแล้วก็ล็อกประตูให้แน่นนะแล้วที่สำคัญนะเวลาแกจะเดินไปไหนมาไหนแกจะต้องเอาโทรศัพท์มือถือพกติดตัวไว้
ใช่ ใช่น่ากลัว
เผื่อว่าวันไหนไอ้ต้นมันมางัดร้านของแกใช่ไหมแกจะได้หยิบโทรศัพท์กดหาตำรวจทันนี่แกเฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่
น่ากลัวมาก
อุ้ยเปียวสิเป็นลม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
มันยังไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ลุกก่อนเปรี้ยวเปรี้ยว
ข้าวพอง ส้มตำเมื่อไหร่จะได้อ่ะ รอนานแล้วเนี่ย
นานมาก
เออ
มาแล้วจ้า
อืมช้า
ส้มตำปู
น่ากินน่ากินปูอะไรจ๊ะ
ปูนาจากฟาร์มปูนาตากล้องไงจ๊ะ
โอ้ยของดี
ชิม ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
อุ้ยน่ากินมาก
เป็นไร กิน
อืมสั่นอยู่ได้เป็นไร
นี่นางชบา หล่อนเป็นอะไรของหล่อนยะ
ข้าวพอง นี่หล่อนยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย
รู้เรื่องอะไรของหล่อนน่ะ
มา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 ทางนี้ ฉันจะเล่าให้ฟังจะเสียงดังกันไปล่ะ คืออย่างนี้นะ เมื่อเช้าอ่ะ ฉันเจอนางมะลิ นะมะลิมันบอกว่า ไอ้ต้นออกจากคุกแล้วอะ แล้วที่สำคัญนะ หน้าตามันเหมือนคนติดยา เนื้อตัวมีแต่กลิ่นเหล้าและที่สำคัญนะแก มันมองสร้อยคุณสดศรีอะตาเป็นมันเลยอะ
แบบนี้พวกเราก็ไม่ปลอดภัยแล้วสิ
ไม่ปลอดภัย
อันตรายอ่ะมาถึงหมู่บ้านเราแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เด็กๆมานี่ เด็กๆมานี่ลูกมาอยู่ตรงนี้หนูโอ้ยหนูฟังนะฟังพี่สาลีนะจ๊ะ เราอะต้องระวังตัวโดยเฉพาะเราอะเป็นผู้หญิงกันนะต้องระวังตัว เราไม่รู้ว่ามันโดนคดีอะไรอะชบา มันโดนแบบ คดีแบบข่มขืนแต่แบบไม่ได้ฆ่าปะ
โอ้ยอีพี่บ้า พูดอย่างนี้ก็โดนปาดคอโลก
เห็นใจกูหน่อย ของมันขาดอะช่วงเนี้ย ระวังตัวนะลูกๆ
ฉันละเบื่อผัวฉันจริงๆชอบซื้อทองซื้อหยองมาให้ฉันใส่หนักก็หนัก
ฉันก็เหมือนกันฉันก็เบื่อผัวฉันเหมือนกันบอกว่าไม่ขับไม่ขับนี่ก็ซื้อมาให้ฉันอีกละ
อุ้ยฉันละเบื่อเธอสองคนจริงๆเลยผัวฉันไม่เคยซื้อเลยฉันเลยฉันละเบื่อ
ใจเย็นๆนะแม่
ผัวฉันนะซื้อตะไก่มาให้กิน
เดี๋ยวเป็นด้วยเดี๋ยวเป็นด้วยเดี๋ยวเป็นด้วย เป็นเกาเลยเหรอ
ไอ้ต้นมา
ไหน
ไอ้ต้นที่ว่าเพิ่งออกมาจากคุกน่ะ
โอ้ยออกจากคุกมาเลยเหรอ
เฮ้ยมันจะมาเอาทองแกหรือเปล่าวะ
เก็บดีๆนะเก็บดีๆนะอุ้ยแล้วถ้ามันข่มขืนจะทำยังไงอ่ะผัวฉันห่วงฉันมากด้วยนะเนี่ย
แล้ว
ข้าปาดคอเลยนะเก็บดีๆเลยทองเนี่ย
มันเพิ่งออกจากคุกมาด้วยอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บดีๆเลยเก็บดีๆเลย เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี
เฮ้ยไอ้ลูกออส เองว่าน้องทรายจะคิดถึงข้าหรือเปล่าวะ
ระดับพี่เทิดอะไร ออสคงว่า ไม่หรอก
เฮ้ยไอ้ลูกออส มึงนะมึง
ลูกพี่เทิด นู่นดูมันเดินมาสองคนเลย
ต้องทำเป็นคนใหม่แล้วลูก
เฮ้ย ไอ้ต้น เป็นยังไงบ้างวะ ได้ข่าวว่าเองเพิ่งออกมาจากคุกนี่หว่า
ข้าก็สบายดี แล้วแกล่ะเถิด
ข้าก็สบายดี ว่าแต่เองออกมาเนี่ยจะไปทำมาหากินอะไรวะ
ไอ้เทิด คนขยันทำมาหากินไม่เลือกงานนะ มีงานเยอะแยะให้ทำ ฮะ ไม่เหมือนพวกเองเนี่ย เป็นจิ๊กโก๋กวนชาวบ้านไปวันๆไม่มีประโยชน์
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เป็นไรพี่
ฉันก็คงไปหางานดีๆทำสักที่หนึ่งแหละ
ทำงาน คนขี้คุกอย่างเองเหรอวะ ใครเขาจะไปรับทำงาน จริงไหมวะไอ้ลูกออส
จริงพี่เทิด คนขี้คุกอย่างมัน ใครจะไปรับทำงาน ออกไปก็ขโมยของเขาอีก
ต้นก็มีหัวใจคือเขาเดลา ติดแต่เพียงหน้าตาต้นมันบอดี อัด ต้นเสียใจต้นเสียใจ
มึงไม่เป็นไรต้นเพื่อนรักมึงยังมีกูอยู่ มึงยังมีพาร์ทอยู่
เอาชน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  มึงนี่นะมันเพื่อนรักกูจริงไอ้พัด
อืม
ว่าแต่ มึงไม่เห็นเอาแฟนมาให้กูรู้จักเลยป่ะไอ้พัด
อ้อยนะ อ้อยอ่ะกูฟันหมดแล้ว
สุดยอดจริงๆ ไอ้อ้อยนะแม่งชื่อคล้ายๆคนที่มันทิ้งกูไปเลยวะว่าแต่อีอ้อยไหนวะที่มึงฟันแล้วอะ
ไอ้อ้อยที่อยู่เนี่ยไอ้หัวมุมบ้านเนี้ย
ไอ้บ้านเนี่ยนะ
เออ
เอาดีๆดิวะ
เฮ้ยก็อย่างนั้นนั่นแหละ
มึงฟันแล้วเหรอวะ
เฮ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
เฮ้ยไอ้พัด กูไม่เล่นนะเว้ย มึงฟันแล้วเหรอวะ
เออ ฟันเรียบร้อยหมดแล้ว
อือหือมึงนี่เองไอ้พัด
เฮ้ย นี่มึงกวนกูเหรอวะ
เปล่า ข้าไม่ได้กวน งั้นข้าขอตัวกลับก่อนละ
เฮ้ย ไอ้ต้น นี่กูยังพูดไม่จบเลยนะเว้ย จะรีบไปไหนวะ ไอ้คนขี้คุก
ลูกพี่ลูกพี่ ดูสิ มันคนขี้คุกมันกลัวเรามันไปแล้ว
หยุด ทำไมพวกเองใจแคบจังวะฮะ ไอ้ต้นมันต้องการกำลังใจ ฮะ จะเอาเรื่องเก่ามาเล่าทำไมเนี่ยฮะ ว่าแต่พวกเองเหอะ ทำประโยชน์ให้สังคมกันบ้าง วันๆทำอะไรฮะ
เอาเด็กๆเหนื่อยไหมครับพี่ต้นเอาน้ำมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
หยุดก่อนเด็กๆ อย่ากินน้ำนั่นนะ ไม่รู้ว่าใส่ลงไปหรือเปล่า
จริงเหรอคะ พี่ต้นพี่ใส่อะไรลงไปในน้ำ
ไม่ใช่นะเด็กๆพี่ไม่ได้ใส่อะไรลงไป พี่เนี่ยตั้งใจเอามาให้น้องๆนะเพราะว่าพี่กลัวน้องๆเป็นลม
ไม่รู้แหละพี่ลองกินให้ดูหน่อย
เห็นไหมครับ ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ใส่อะไรลงไป
ไม่รู้อ่ะ ขวดนี้ไม่ได้ใส่ ขวดอื่นอาจจะใส่ก็ได้ อีกอย่างชาวบ้านเพิ่งบอกว่าแกเพิ่งออกมาจากคุก และอย่างเงี้ยจะให้ไว้ใจได้ยังไง เด็กๆกลับบ้าน
ไอ้ต้น เพิ่งออกจากคุกมาเนี่ย สนใจทำงานกับข้าไหมวะ
ไอ้ต้น มึงไม่ได้ยินที่พ่อกำนันพูดเหรอ ฮะ
ได้ยิน
เฮ้ย ได้ยินแล้วทำไมไม่ พูดวะ
ที่ฉันไม่พูดเนี่ย เพราะฉันไม่ทำ
ทำไมมึงไม่ทำไว้ต้น งานสบายเงินก็ดี
ก็เพราะฉันรู้ไงว่าธุรกิจของพ่อกำนันอะ เป็นธุรกิจสีเทา ฉันเลยไม่อยากทำ
<laughs> ไอ้ต้น <laughs> ติดคุกมาไม่กี่ปีพอออกจากคุกคนหน่อย ความคิดมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเว้ย <laughs>
นี่พ่อกำนันเขาอุตส่าห์ มีเมตตาหางานดีๆให้เองเองยังมาทำไปเล่นตัวอีกไอ้ต้น
พ่อกำนันนะเก็บความเมตตาของพ่อกำนันไว้เถอะฉันขอขอบคุณแล้วกันในความเมตตาแต่ฉันไม่ทำ
ไม่ทำแล้วเองจะเสียจิตใจนะไอ้ไอ้ไอ้น้อง
ไอ้ต้น
เฮ้ย ไอ้ต้น ถ้าเองอยากจะทำเมื่อไหร่เนี่ย ไปหาข้าที่บ้านได้เลยนะเว้ย
โอ้ยทุกคน ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
เขียนกันใหญ่เขียนกันใหญ่
พี่สาวเฉยเหงื่อออก
รออะไรละแก
ให้สาวโทรช่วยซ้ำไหมคะ
โอ้บักแตงโมแตงโมรู้สึกจะเน่าแล้ว
แดงยังเหมือนจะจืดแก อีกนิดนึง
สวยยัง
สวยแล้วโอเค
สวยยัง สงสัยจะเขินไม่ค่ะ เขียนดีๆนะเขียนกันถูกปะเนี่ย เขียนกัน
ระบม
สวยยัง
โอ้โหสวยมากเลยครับคุณศรีล่า
สาลี่
อ๋อเหรอครับ สวยครับสวย
คงจะสวยจนมึน
สุดยอด
พี่จ่า สวยยัง
อ้าวแล้วนี่ใครใครนวดให้จ่าอยู่ เฮ้ย
หน้าเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหหลงดีใจ ตัวไรเนี่ย
ตอบไม่โดนใจ
โอ้ย
โอ้ยเขียนช้าเมื่อไหร่จะเสร็จเร็วๆจะได้ไปแปะกันเร็วๆ
เออเออเออเร็วเร็ว อุ้ยได้ด้วย
กิน
แกกินเถอะเขาฉีดยาป่ะก็ไม่รู้
นี่พวกเธอ
ฮะ
เขาให้มาติดป้าย
ทำมาเป็นดุ
ไป เดินต่อ
ช่วยก็บุญแล้ว
วันนี้นะครับเราก็มารณรงค์กับโครงการหมู่บ้านสีขาว โครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่มะลิ
หมู่บ้านของเราจะต้องปลอดยาเสพติดใช่ไม่ใช่ ใช่ หมู่บ้านของเราลูกหลานจะห่างไกลยาเสพติดใช่ไม่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ปลอดยาเสพติดกันนะจ๊ะหมู่บ้านของเรานะคะ นะจ๊ะ ให้ลูกหลานของเราห่างไกลยาเสพติดนะจ๊ะ
โครงการของเราเป็นไงบ้างครับ
โครงการของเราหมู่บ้านของเราจะต้องห่างไกลจากยาเสพติดจ้า
ถูกต้องแล้วทุกคน
บ้านเราจะต้องห่างไกลจากยาเสพติดไม่มีมลพิษทุกอย่างเลย
ใช่ไหมทุกคน วันนี้เรามีตำรวจมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตำรวจแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับจ่าเฉยแนะนำตัวครับ
นี่มันไอ้ต้นกับพี่สายนี่นา
ไปไหนน้องสาว
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน เราเจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหา นคร